มันมีกฎอันหนึ่ง ของคนที่สามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้ในโลกใบนี้ คืออะไรครับ คือคำว่าเห็นด้วย และคำว่าเข้าใจ สถานการณ์ A ครับ แฟนทำผิดพลาด ล้มเหลวในอะไรบางอย่าง คนที่โน้มน้าวใจเป็นเขาจะพูดว่าอะไรครับ เข้าใจแหละว่าถ้าเป็นฉัน ถ้าฉันเป็นคุณเนี่ย ฉันก็คงจะตัดสินใจแบบนี้ หรือถ้าฉันเป็นคุณ ฉันก็คงจะมีความเข้าใจในลักษณะนี้ แต่วันนี้เราเป็นทีมเดียวกันยังไงก็ตามแต่สิ่งที่เกิดขึ้น เราก็ต้องเรียนรู้ไปด้วยกัน สิ่งไหนพลาด เราเอามาปรับปรุง สิ่งไหนดีแล้ว เราก็ทำให้มันดีมากขึ้น นี่คืออะไรครับ นี่คือคนที่โน้มน้าวใจและความรู้สึกของคนได้ แต่สถานการณ์ B ครับ คือเวลาแฟนทำผิดพลาด เราจะบอกว่าอะไรครับ โง่ครับ ไม่รู้จักคิด เรื่องแค่นี้คิดไม่ได้ และจะรับผิดชอบครอบครัวได้ยังไงอ่ะ คือคุณต้องจำไว้ว่าสมอง reptilian brain เนี่ยครับ นี่สมองส่วนนี้มันเป็นสมองสัญชาตญาณครับ มันเป็นสมองที่ปกป้องตนเองโดยอัตโนมัติ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่มีคนมาบอกว่าเราผิด เราจะรู้สึกไงครับ ฉันถูก คือมันจะเป็นสัญชาตญาณที่เราจะโต้ตอบกลับ มองงั้นเนี่ย คือคุณไม่สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมให้แฟนกลับมารักเราได้ ตราบใดก็ตามแต่ที่คุณไม่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเราเป็นทีมเดียวกัน สิ่งที่ต้องพูดให้ติดปากคืออะไรครับ เห็นด้วย ใช่ ถ้าฉันเป็นคุณฉันก็คงจะคิดแบบนั้นแหละ คือเราทำได้ดีที่สุดคือการเรียนรู้มัน และไม่ทำซ้ำอีก แต่มันไม่ใช่การบ่นกลด่าโทษโกรธวีนเวียงบล็อก การฟ้องคนนู้นคนนี้ต่างๆพวกนี้ครับ มันก็ยิ่งพังไปกันใหญ่ อย่าลืมนะครับ สมอง reptilian brain เวลาคุณไปบอกว่าใครผิด มันจะบอกว่าตัวเองถูก และมันจะพยายามหาความผิดของคุณบ้าง แม้ว่าไม่พูดออกมา ก็รู้สึกอยู่ในใจ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับ รวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สาม ราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้ง สี่ คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ